ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Good morning โอลิเวีย
Morning.
เช้านี้โอลิเวียมาทำอะไรคะ
Banana.
มาเอา banana วันนี้โอลิเวียออกมาจ็อกกิ้งตอนเช้าค่ะ อะไรนะคะ หนูเหนื่อยแล้ว
เขาไปสไลด์อ่ะ
จะไปเล่นสไลด์แล้ว สู้ สู้สู้
ไม่จะให้กระเป๋ายุงออกไปเลยให้ตาย
อ๋อหนูจะเป่ายุงเหรอคะ
ให้แต่ใช่
Try
อ้าวยุงอยู่หัว
อ๋อเห็นไหม แม่บอกแล้ว
แม่แต่นี้อะไรอ่ะ
It's okay. It's not dirty.
เฮ้ย
It's clean.
มดไม่ไปอ่ะมดอ่ะ
Come on. สไลด์ลงมาเลยลูก
เฮ้ยวิ่งไม่ไม่สไลด์
อือฮึ
ไม่แต่ faster ไม่แต่ช่วยหน่อยอ่ะ
โอเค
Push me on up there. วิ่ง 4, 4 อ้าวแม่จ๋าป้าเทซี่ยายไหนอ่ะแม่จ๋าป้าเทซี่ยายไหนอ่ะ
ไปเดินค่ะ
ไปเดินหนูไปเดินที่นู้นไหน
ใช่ค่ะ
ไปด้วย
โอเค
แม่จ๋าช่วย
ไหนเร็ววิ่งจ็อกกิ้งยังไงคะ วิ่งจ็อกกิ้ง เหนื่อยยังคะ สาธุปีนขึ้นไปแล้ว อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
แม่จ๋ามีฟุตบอล
จับไว้ จับไว้ขึ้นไป
แม่จ๋าทำให้หนูหน่อย
ให้แม่จ๋าทำให้
Yeah.
ทำยังไงอะคะ
อุ้มโอเยไปขึ้น
โอ้ยไม่เอาค่ะเรียปีนขึ้นไปเองได้ค่ะ
No เดี๋ยวโอเยตกมา
ไม่ตกหรอกค่ะ หนูก็จับแน่นๆเลยค่ะ
I can do it.
สู้ๆ ไปสิคะ Come on
ไม่ได้เหรอ เอาขาอยู่นี่
ไม่ได้ค่ะ
Hold stick here.
แย่ใจเย็น
Here.
อึ๊บ เออ อึ๊บ ไหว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 ไม่ได้
ไป
วันนี้โอลิเวียออกกำลังกาย วันนี้หนูเหนื่อยไหมคะ เช้านี้
เหนื่อย
เหนื่อย แล้วเหงื่อออกไหมคะ
Yeah.
ออกกำลังกายดีไหมคะ
Yeah.
Good โอเค bye bye ก่อน
แม่จ๋า บายบาย
จุ๊บก่อนค่ะ จุ๊บ
แม่จ๋า
จ๋า
อังเกิลสาธุแม่จ๋าถ่ายรูปโอยอยู่มา
โอเคค่ะ
ไปกัน